สวัสดีครับ FC ครับผม วันนี้นะครับมาแกะของครับ ดูซิครับผมสั่งอะไรมานะครับ หนักอยู่เหมือนกันนะครับ หนักมาก ครับ สั่งมานะครับจาก ผู้ส่งนะครับ ผู้ส่งของคุณพงศักดิ์นะครับ ของคุณพงศักดิ์นะครับ ผมสั่งมาครับ มาดูสิครับ เดี๋ยวมาแกะกันเลยครับผม FC ครับ จะได้เห็นพร้อมๆกันนะครับนี่ครับ นะครับ ยังไม่มีรอยนั่นนะครับ มาจากเคอรี่ครับ บริษัทเอกชนนะครับผม เดี๋ยวมาดูกันเลยครับ ว่าข้างในนี้ เป็นอะไร กล่องนี้นะครับ พี่เขาแพ็คมา มิดชิดมากนะครับ เราก็ต้องแกะด้วยความระมัดระวังเพราะว่า กล่องบางทีนะครับ มันเป็นกล่อง ที่สภาพสมบูรณ์อยู่นะครับ คือถ้าเราแกะไม่ระวังเงี้ย มันไปถูกส่วน ใดส่วนหนึ่งของกล่องขาดนะครับ คือมันก็ไม่สามารถที่จะนำมาใช้หรือว่าส่งต่อให้กับลูกค้าได้อีกนะครับ วันนี้ก็มีส่งไปชิ้นหนึ่งนะครับ แล้วก็นี้ก็มีของเข้ามานะครับผมเป็นนี้ครับผมเห็นไหมครับผม นี่ครับ ที่ผมโพสต์ไปเมื่อวานนะครับ เมื่อ 2-3 วันที่ผ่านมานี่เองครับ เป็นแผงเหรียญนะครับแผงเหรียญกระสาบหมุนเวียนปี61ครับผมที่ผมสั่งมาเนี่ยครับ FC ครับ นะครับ แผงเหรียญกระสาบนะครับหมุนเวียนนะครับ ดูครับชัดไหมครับ เนี่ยครับผม อันนี้หนึ่งครับอันนี้หนึ่ง อันนี้ครับก็แผงเหรียญกระสาบหมุนเวียนปี2562นะครับผม Circulation Coin of Thailand นะครับ อันนี้ปี62ครับผมปี62นะครับ เดี๋ยวมาอ่านด้านหลังดูนะครับอันนี้ปี61นะครับ ต้นรวงผึ้งมีชื่อภาษาอังกฤษนะครับ Yellow Star หรือชื่อวิทยาศาสตร์นะครับ สกูอะไรนะ อ่านไม่ออกเดี๋ยวก็ข้ามไปแล้วกันครับผม มีถิ่นกำเนิดในประเทศไทยทางภาคเหนือนะครับ มีลักษณะดอกสีเหลืองเข้มปลายแยกออกเป็น5แฉกคล้ายรูปดาวจะเบ่งบานดอกสีเหลืองทั้ง ต้นในช่วงต้นเดือนนะครับ ของเดือนกรกฎาคมถึงสิงหานะครับ เรามาดูข้างในเลยครับว่าเป็นยังไงนะครับ มาดูของจริงเลยครับมาดูของจริงเลยนะครับผม แผงเหรียญนะครับแผงเหรียญปี 2561 นะครับ นี่ครับผม จะบรรจุแบบนี้ครับผมนี่ครับ FC ครับเนี่ยครับจะเป็นแบบนี้ครับผมเป็นแบบนี้นะครับ อันนี้ครับผม ชัดเลยนะครับ FC อันนี้ด้าน หน้าครับ ด้านหน้าเมื่อกี้ด้านก้อยครับอันนี้ด้านหน้าด้านหรือด้านหัวนะครับ แผงกษาปณ์ปี 2561 นะครับผมสภาพสวยงามนะครับ บรรจุอยู่ในแพ็คอย่างดีนะครับผม เราซื้อเก็บไว้นะครับพอดี นานไปนะครับราคาขึ้นแน่นอนครับผมแผงเหรียญแบบเนี้ย เป็นแผงเหรียญที่ไม่ผ่านการใช้งานมานะครับ เป็นรุ่นแรกนะครับแผงเหรียญปีแรกของรัชกาลที่10นะครับ ที่10นะครับอันนี้ปี61ผ่านไปนะครับผม นะครับกล่องครับกล่องใส่นี้ครับผมกล่องใส่นี้ อันนี้ปี62นะครับมาดูปี62ครับ ปี62มาแกะกันเลย FC แกะเห็นครับจะๆเลยนะครับนี่ครับนี่ครับนี่ครับโอเคนะครับผม เลยครับผมนี่ครับ ข้างในนะครับผมลองดึงนี้ออกมาครับผมดึงออกมานะครับ ออกมาแล้วครับปี62นะครับผม นี่ครับ สภาพสวยงามนะครับสวยงามมากนะครับผม น่าสะสมนะครับ น่าสะสม มีอย่างละ5ชุดนะครับผมสั่งมานะครับท่านไหนสนใจนะครับ ท่านไหนสนใจ ทักสั่งจองที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะจัดส่งให้ทันทีนะครับของปี61เนี้ยครับปี61เนี้ยผมตั้งราคาขายไว้ที่นะครับ แผงละ699 บาทนะครับ พร้อมค่าจัดส่ง50 บาท ปี 2562 นะครับ ผมตั้งไว้899 บาท ค่าจัดส่ง50 บาทเหมือนกันนะครับผม ส่งถึงมือท่านที่บ้านแน่นอนครับ ท่านไหนสนใจนะครับ สั่งจองได้ที่ด้านล่างนี้เลยนะครับ หรือจะโทรมาที่เบอร์ 0642251499 นะครับ สวยงามครับสวยงามนะครับ ก็ใส่ซองให้อย่างดีนะครับมันมาแบบซองแบบแพ็คนะครับผมเป็นแพ็คแผงเหรียญกระสาบนี่แหละครับ นะครับข้างในครับผมข้างในก็มีครับมีอีก นะครับ พร้อมจัดส่งนะครับให้ทุกท่านถึงมือครับ ที่บ้านเลยนะครับ ก่อนจบมาครับคลิปนี้นะครับขอคนละ1ไลค์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมนะครับแล้วก็กดแชร์เพื่อจะเป็นประโยชน์กับท่านอื่นแล้วก็กด Subscribe นะครับเวลา ที่ผมลงคลิปนะครับจะได้แจ้งเตือนที่ โทรศัพท์ของท่านท่านก็จะได้เข้าชมก่อนใครนะครับขอบคุณทุกท่านที่ติดตามและให้กำลังใจกันเสมอมาสวัสดีครับ